Playlist ของเรานะคะ ชั่วโมงนี้กับคุณผู้ฟังเราปิดท้ายกันที่ Are You OK นะคะ เราเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณผู้ฟังขอคือแค่เธอรักฉันยิ้มทั้งน้ำตานะคะจันทร์อังคารพุธนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่เนี่ยแหละค่ะสำหรับทิกเกอร์นะคะห้าโมงเย็นกับอีก ยี่สิบเอ็ด นาทียินดีด้วยสำหรับใครที่ได้ใช้วันหยุดวันนี้วันแรงงานนะคะ แล้วก็ รอที่จะหยุดกันอีกที สี่ ห้า หก เจ็ด เลยก็อาวางแผนการใช้เงินให้ดีๆนะคะ เพราะว่าพอมันมีวันหยุดสิ่งที่ตามมาคือความเพลิดเพลินไม่ได้จะขู่นะ แต่ถ้าหยุดอยู่บ้านมันก็เรื่องหนึ่งแต่ถ้าหยุดแล้วออกไปไหน ก็วันก่อนคุณผู้ฟังก็บอกเองบางทีค่าภาษีสังคมก็ไม่ใช่น้อยนะคะอ่ะก็คำนวณให้ดีๆ ถ้ามันออกแล้วมันซื้อความสุขให้กับคุณได้ แล้วไม่ได้เป็นหนี้เป็นสินใครก็ใช้มันไปเถอะอ่ะ นะคะ ส่วนใครที่ถามว่าเอ๊ะแล้วอาหารเนี่ยเมื่อกี้ที่คุยกันเรื่องอาหาร ที่เกี่ยวกับที่พี่พูดเรื่อง ไม่สบายแล้วต้องการโปรตีนอ่ะอาหารอย่างอื่น คนอื่นเขากินอะไรเออ อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆว่าคนอื่นเขากินอะไรเวลาป่วยป่วยป่วยอะไรละป่วย แต่ลองหาดูในเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าแน่นอนล่ะน้ำเปล่าคือสิ่งที่ควรจะทานถูกไหมคะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันไปชดเชยอะไรในหลายๆอย่างเหมือนกัน แล้วมันก็จะช่วยให้เลือดไหลเวียนด้วยมั้งใช่ไหมสมองปลอดโปร่ง ในระดับหนึ่งแต่บางคนไม่สบายก็จะไม่อยากดื่มน้ำเยอะเพราะว่าขี้เกียจลุกไปเข้าห้องน้ำกันก็เป็นไปได้แต่ว่าเขาก็แนะนำให้เราดื่มน้ำเปล่า นะคะรวมไปถึงซุป ข้าวต้มน้ำแกงซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าทานโจ๊กเพราะว่าถือว่าเป็นอาหารอ่อนที่คู่กับคนไทยเหมือนกันนอกจากข้าวต้มแล้วเนี่ยมันจะมีข้าวต้มแบบ ข้าวต้มที่เราต้มเองข้าวต้มเขาเรียกข้าวต้มกุ้ยข้าวต้มขาวใช่ไหมคะแล้วก็บางคนก็ข้าวต้มเครื่อง บางคนก็เป็นโจ๊กอย่างที่เราคุยกันบางคนต้มซุปก็แล้วแต่ซุปที่ถนัดว่าแต่ละคนจะต้มอะไรแต่ถ้าคุณอยู่คนเดียวและไม่มีใครทำให้เราจะไปนั่งสร้างซุปก็คงยากใช่ป่ะลุกขึ้นลุกลง ก็เอาว่า ข้าวต้มอาจจะเป็นทางออกที่ที่ง่ายที่สุดในการโรยเกลือนะนิดหนึ่ง แล้วเขาบอกว่ามีน้ำมะพร้าวด้วยเพราะว่าถ้าเปรียบเทียบกันก็บอกว่าน้ำมะพร้าวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนเกลือแร่จากธรรมชาติแต่จริงน้ำมะพร้าวเนี่ยถ้าใครไม่ได้คิดมากว่าแบบโบราณเขาคิดว่าเอาไว้รดน้ำ คนเสียโอ้ย มันเป็นน้ำที่แบบคุณผู้ฟังมันสารพัดประโยชน์นะสำหรับว่าน้ำมะพร้าวนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามีน้ำเต้าหู้ผสมมะนาวได้ด้วยเหรอเนี่ยเขาบอกว่ามันช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะก็ไม่เคยลองสูตรนี้เพราะน้ำเต้าหู้ก็คือน้ำเต้าหู้ไม่เคยคิดจะบีบมะนาวใส่ดูไม่เข้ากันอ๋อแต่เป็นความรู้ใหม่ส่วนแตงโมเขาบอกว่าเป็นผลไม้ที่ให้น้ำตาลด้วยธรรมชาติของมันอยู่แล้วนะคะแล้วก็จะมีเบต้าแคโรทีน ที่ช่วยวิตามิน เอ อะไรอย่างนี้อืม แตงกวาลาก่อนเลยอะ อยู่ๆไม่สบายแล้วให้แทะแตงกวาคงไม่ใช่ แต่ถ้าใครใครไหวไปเลยแต่แตงกวามันเป็นสิ่งที่มีน้ำเยอะนะ แล้วก็แอปเปิลนะคะแอปเปิลก็ได้ส้มก็ดีกล้วยก็ได้นะโยเกิร์ตอ่าโยเกิร์ตก็เป็นอะไรที่โอเค รวมไปถึง อาหารที่มีโปรตีนสูงนะคะก็น่าจะเป็นปลาไข่ถั่วใดๆพวกนี้ ซึ่งไข่เนี่ย ก็ต้องกินปริมาณที่พอเหมาะนะอย่างน้อยต้องฟองหนึ่งอะ บางแต่ว่าช่วงที่โดบมากๆบางคนก็สองป่ะ ถ้าถ้าช่วงโดบแบบหมายถึงว่าจะเอาให้ฟื้นน่ะก็อาจจะสองแต่ถ้าเกิดว่าคุณมีเงื่อนไขบางคนอาจจะได้เฉพาะไข่ขาว ไม่ทานไข่แดงก็ต้องดูเงื่อนไขตรงนั้นด้วยนะคะ ส่วนวิตามินบีมันก็ไม่แน่ใจมันก็อาจจะเป็นพวกข้าวกล้องข้าวซ้อมมือแต่ถ้ากินไม่ไหวก็นั่งแทะถั่วแต่ถ้าทั้งหมดอะร่างกายมันยังไม่พร้อมรับก็ทานทุกอย่างแต่น้อยนะคะคุณผู้ฟัง พยายามทานให้ได้ ถ้าเราทานมื้อปกติไม่ได้ลดไซส์ลงลดขนาดลงให้เล็ก นิดๆหน่อยๆขอให้มีอะไร รองท้องก็น่าจะพอช่วยให้ร่างกายมีแรงเอาจริงๆมันก็สำคัญนะเพราะว่า ถามว่าคนเราอดอาหารได้ไหมเอาว่าเราอดได้หลายวันนะพิสูจน์จากตัวเองในช่วงเนี้ย ไม่ได้ว่าอยู่ๆ <laughs> ฮ่าจะลดความอ้วนเปล่ามันกินไม่ได้เมื่อกี้ยังเล่าให้อ่านฟังเลยว่า ซัดไปสี่สิบแปดชั่วโมงอาหารลงท้องน้อยมากแล้วต่อมาอีกกี่ชั่วโมงเนี่ยเพิ่งได้ข้าวต้มไป ไม่เกิน แปดเก้า คำเองเพราะฉะนั้นแปลว่าร่างกายเรายังขาดอาหารได้อยู่นะคุณผู้ฟังเพราะที่เรากินมามันก็เยอะ แต่มันไม่ได้ควรขาดนะคะแต่ถ้าเทียบกันน้ำคือสิ่งจำเป็น อากาศขาดไม่ได้สุดใช่ไหม อากาศน้ำอาหารอ่ะก็ลองดูนะคะ สิ่งหนึ่งที่เราไม่ควรละเลยก็คือตัวเองค่ะคุณผู้ฟังถ้าเรามีสัญญาณอะไรที่เขาบอกให้พักก็ต้องพักนะคะอันนั้นคือเรื่องของชีวิตแต่ทีนี้มาเรื่องของเศรษฐกิจและการออมและวัดดวงค่ะคุณผู้ฟังกลับมาบอกกันอีกแล้วเกี่ยวกับเรื่องของสลากออมสินนะคะคุณผู้ฟัง เขาบอกเลยว่าเพิ่มแล้วนะจ๊ะ เพิ่มอะไรสลากออมสินพิเศษสองปีค่ะไม่ว่าจะเป็นแบบใบสลากหรือเป็นแบบดิจิทัลตอนนี้ล่าสุดนะคะเพิ่มสามเท่าสำหรับรางวัลที่หนึ่งเป็นมูลค่าสามสิบล้านบาท เดี๋ยวนะเกาจมูกเลย สามสิบล้านเลยเหรอ พร้อมเพิ่มสองเท่าสำหรับเงินรางวัลเลขท้ายและดอกเบี้ยออมสบายลุ้นสนุกทุกเดือนฝากง่ายๆได้ที่ธนาคารออมสินทุกสาขาหรือผ่านแอปพลิเคชัน MyMo นะคะทั้งนี้ค่ะคุณมีสิทธิ์ที่จะเขาเรียกว่า ถอนก่อนฝากครบก็ได้ แต่เราจะมีการหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด เพราะปกติฝากพวกนี้มันจะมีกำหนดของเขาถูกไหมคะ แต่ถ้าจะถอนได้นะคะ ถ้าถอนก่อนครบหกเดือน แต่มีหักส่วนลดตามอัตราที่ธนาคารกำหนด เริ่มไปตั้งแต่สองเมษาแล้วนะคะ หรือไปได้เรื่อยๆ จนกว่าธนาคารจะมีการเปลี่ยนแปลงเงื่อนไขที่กำหนดไว้ภายหลังอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยก็เป็นอีกทางหนึ่งที่จะต้องดูแลปากท้องของเรานะคะ ก็คือเงินลงทุน และทั้งหมดทั้งสิ้นก็ลงทุนด้วยก็สนุกไปด้วยได้เหมือนกันนะคะ ก็ว่ากันไปนะคะ มีหลายเรื่องค่ะคุณผู้ฟังถามว่า วันนี้ มีคนรายงานจราจรมารถไม่ได้ติดมากเพราะตรงกับวันหยุดนะคะ แล้วก็วันนี้ทองลง อ่ะก็แต่ถามว่าซื้อได้ไหมบอกเลยว่ายากช่วงนี้